ทอนหนึ่งพันเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหผมจ่ายไปหนึ่งร้อยแต่ว่าทอนมาหนึ่งพันนะครับคุณผู้ชมแหม
สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะนำพาทุกท่านนะครับเข้ามาเที่ยวยัง ประเทศกัมพูชานะครับผมเข้าทางฝั่งของด่านช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แจ้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับการที่จะ มาเที่ยวที่กัมพูชานะครับแล้วก็เข้าทางฝั่งด่านของ ช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเอกเอกสารที่จะต้องมีนะครับ เอกสารที่จะต้องมีนะครับนั่นก็คือแน่นอนครับพาสปอร์ตนะครับ ท่านจะต้องมีพาสปอร์ตนะครับและสองท่านจะต้องมีหนังสือรับรองหรือว่าเอกสารรับรองการฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ อาของผมนี่ได้สามเข็มนะครับก็อนุญาตให้เข้าได้นะครับผมไม่แน่ใจเขาอาจจะ อาจจะนะครับอาจจะสองเข็มขึ้นไปนะครับที่จะเข้าประเทศกัมพูชาได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งมีแค่สองอย่างนี้เองนะครับก็คือพาสปอร์ตกับใบรับรองการฉีด วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ เสียค่าอะไรสักอย่างนะครับยี่สิบ ยี่สิบ บาทนะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ผมขออภัยครับผม เข้าประเทศกัมพูชาเนี่ยผมจ่ายแค่ยี่สิบ บาทนะครับเข้าทางฝั่งด่านช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือเส้นทางนะครับจากด่านช่องสงำนะครับพอ เข้ามาภายในประเทศกัมพูชาผมก็เหมารถมอเตอร์ไซค์นะครับมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาถามเราว่าจะเหมารถไปเที่ยวที่ไหนไหมผมก็ เหมารถมอเตอร์ไซค์นะครับบอกว่าอยากจะไปที่ตลาดนะครับที่อยู่ บริเวณ เมืองนี้นั่นเองเขาก็บอกว่าจะมีตลาด Along Veng นะครับ ตลาด Along Veng เขาบอกว่า Along Veng เนี่ยเป็นชื่ออำเภอนะครับหรือว่าเป็นเมืองนั่นเองเมือง Along Veng นะครับแล้วก็จังหวัด อุดรมีชัยนะครับ ประเทศไทยเราก็เรียกว่าอุดรมีชัยนะครับเมือง Along Veng จังหวัดอุดรมีชัยหรือว่าอำเภอ Along Veng จังหวัดอุดรมีชัยนะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้นะครับเหมาในอัตรานะครับไปกลับ สี่ร้อย บาทนะครับจากด่านช่องสงำนะครับจาก เข้ามาหลังจากที่เข้าด่านมานะครับก็เหมาจากตรงด่านนั่นแหละครับ มาที่ Along Veng ไปกลับสี่ร้อยบาทนะครับผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับแต่ เราไม่เคยมาเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาเมือง Along Veng นะครับ ก็สี่ร้อยบาทก็โอเคนะครับสำหรับเรานะครับไปสองร้อยมาสองร้อยก็ตกลงนะครับก็ เหมามอเตอร์ไซค์รับจ้างพี่ชาวกัมพูชาคนนี้เขาก็ดีนะครับเจออะไรที่ อ่าแปลกๆหรือเราอยากจะถ่ายรูปตรงไหนพี่เขาก็จอดให้แล้วก็พาลงไปถ่ายรูปแต่พี่เขาคุย ภาษาไทยไม่ค่อยได้นะครับเราก็ใช้ภาษามือและผมก็คุยภาษาอังกฤษกับเขาเขาก็ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับพี่วินมอเตอร์ไซคันนี้ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้นี่จะดีมากเลย พี่แกก็พูดไทยก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะครับ ประเทศกัมพูชาจะขับรถอยู่ในเลนขวานะครับนี่คุณผู้ชมสังเกตนะครับ อาจจะวิ่งเลนขวานะครับไม่ใช่เลนซ้ายเหมือนประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับ อ่าคันมอเตอร์ไซค์คันหน้านะก็วิ่งไปเลนขวาชิดขวานะครับเขา อ่าประเทศกัมพูชาเขาขับรถชิดทางขวานะครับไม่เหมือนประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราจะขับรถชิดขอบทางทางด้านซ้ายนะครับแต่กัมพูชาจะขับชิดขวานะครับท่านใดขับรถมาเองนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ สังเกตเห็นนักเรียนกัมพูชานะครับผมเห็นนักเรียนกัมพูชาเขาไปโรงเรียนแล้วก็กลับจากโรงเรียนเนี่ยครับ เขาเขาเขาไม่ได้ใส่ชุดอะไรนะครับหรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้เรียนแต่อาจจะไปทำ กิจกรรมบางอย่างที่โรงเรียนนะครับหลังจากที่ โรงเรียนเลิกแล้วเขาก็เดินจับกลุ่มกันมาแบบนี้ดูไม่ได้ใส่ ชุดนักเรียนนะครับอาจจะเป็นวัน หยุดหรือวันอะไรของเขาก็ได้นะครับแต่ แต่ว่าผมไปเป็นวันพฤหัสบดีนะครับอาจจะมีกิจกรรมที่โรงเรียนก็เป็นได้นะครับถ้าวันธรรมดาอาจจะแต่งชุดอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับก็ แจ้งคุณผู้ชมทุกท่านให้เห็นตามที่สายตาผมเห็นก็แล้วกันนะครับเห็นเด็กนักเรียนเดินเมื่อสักครู่นี้ อ่าช่วงนี้นะครับก็จะเป็น อ่าใกล้ๆที่จะเข้าเมืองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นก็เป็นหมู่บ้านอยู่แถวๆก่อนที่จะเข้าเมืองนะครับ ผมสังเกตดูนะครับสังเกตดูถนนหนทางเขานะครับก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ถนนเส้นที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ เส้นหลักที่วิ่งจากด่านพรมแดนช่องสงำมายังเมือง Along Veng เลยนะครับ เมื่อเราวิ่งตรงเข้ามาได้สักพักก็จะมีทางแยกไปเสียมเรียบ ไปพนมเปญได้นะครับแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาทาง Along Veng นี่เองนะครับ คนประเทศกัมพูชานะครับจากที่ผมสังเกตเขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับ อัธยาศัยดีแล้วก็ คุยเก่งไม่ขี้อายนะครับแต่ว่าเพียงแต่เขาพูดภาษาไทยกับเราไม่ค่อยได้แค่นั้นเองแล้วก็ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะครับเท่าที่สังเกตนะครับ หรืออาจว่าอาจเป็นไปได้ว่าผมยังไม่เจอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับผมเดินในตลาดนะครับสังเกตก็ ก็พูดไทยได้บ้างมีคนที่พูดไทยได้บ้างเพราะว่าเขาเคยมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับแต่ภาษาอังกฤษก็ มีน้อยนะครับเท่าที่เห็นนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวเมือง Along Veng นะครับเมือง Along Veng จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง แหม่บรรยากาศนี้ต้องบอกว่าเหมือนเหมือนทางต่างจังหวัดบ้านเรานะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งการมาเที่ยวก็มาสะดวกสบายนะครับยิ่งจังหวัด Sisaket เรานะครับผมเป็นคน Sisaket เนี่ย มีด่านนะครับด่านช่องสงำนะครับอยู่ติด กับอำเภอภูสิงห์จังหวัด Sisaket นะครับสามารถข้ามพรมแดนมาเที่ยวได้ง่ายๆเลยนะครับขอเพียงแต่ท่านมีพาสปอร์ตเท่านั้นนะครับแล้วก็มีใบรับรองการฉีดโควิด สิบเก้า นะครับก็เข้ามาได้แล้วนะครับ ไม่แพงนะครับยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองที่ ผ่านเข้ามานะครับแล้วผมก็ เดินทางมาถึงยังเมือง Along Veng นะครับก่อนจะถึงเมือง Along Veng ก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรครับบึงหรือแบบบึงเหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ เมือง Along Veng นะครับผมอยู่เมือง Along Veng จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชานะครับ พาทุกท่านมาชมตลาดนะครับของ Along Veng เดี๋ยวเจอเด็กๆเล่นน้ำในบึงเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูกันนะครับ อ่ามาชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เขาเรียกว่าบึงนะครับบึงอะไรนะ บึงบึง บึงมกเลยบึงอะไรนะ
บึงตามก
บึงตามกนะครับคุณผู้ชมครับโอ้บึงบึงตามกนะครับ สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับบึงตามกแล้วคนเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันครับ บึงตามกนะครับอ่าเมือง Along Veng นะครับหรือว่า อำเภอ Along Veng จังหวัด อุดรมีชัยประเทศกัมพูชานะครับดูเด็กๆเล่นน้ำกัน สนุกสนานทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ฟ้ามืดมาทีเดียวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องรีบไปดูตลาดเมือง Along Veng นะครับคุณผู้ชมครับนี่ถนน จะไป Along Veng นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้าตลาดก่อนครับคุณผู้ชมครับ โอ้ฟ้ามืดทีเดียวครับคุณผู้ชมครับฟ้ามืด เมือง Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับ อ่าจังจังหวัดอุดรมีชัยนะครับอำเภอ Along Veng หรือว่าเมือง Along Veng นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็มาถึงตลาดนะครับเมือง Along Veng นะครับคุณผู้ชม ดีครับ เมือง Along Veng ประเทศกัมพูชาครับ
นี่มอ
อันนี้อะไรครับตรงนี้
ร้านมอลงเว
อ๋อ Hospital of Along Veng อ๋อโรงพยาบาล Hospital Referral Hospital โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงเมือง Along Veng เรียบร้อยนะครับ Along Veng เป็นอำเภอนะครับเห็นพี่เขาบอกนะครับพี่คนขับวินมอเตอร์ไซค์บอก Along Veng นะครับเป็นอำเภอแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัยนะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเมือง Along Veng นะครับ Along Veng Cambodia นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง Along Veng แล้วนะครับเขาเขามีงานอะไรตรงนั้นน่ะ งานอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่มีงานมีมีบน
บุญเหรอเขาทำอะไรอ่ะบุญอะไร
ครับ บน ที่โดนที่ตาครับ
อ๋อ อ่าแล้วก็จะมาตลาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคือตลาด Along Veng นะครับคุณผู้ชม บรรยากาศของ Along Veng เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แหม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขับรถขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับชมตลาดนะครับขี่ไปเรื่อยๆเลยเนาะ ไปชมตลาด Along Veng นะครับ
เมื่อมาถึงตลาด Along Veng นะครับ ปรากฏว่าฝนตกพอดีนะครับ ผมก็เลยหาซื้อ เสื้อกันฝนนะครับ ซึ่งกลัวว่าขากลับออกไปด่านพรมแดนเนี่ย เดี๋ยวฝนตกจะเปียกจะกลับไม่ได้ แล้วก็ออกด่านไม่ทันอีกนะครับ ผมก็เลยซื้อสองตัวนะครับ ซื้อให้พี่เขาด้วยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ซื้อให้ ให้พี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวหนึ่งนะครับ ราคาก็ ตัวละสองร้อยบาทนะครับ สองตัวก็สี่ร้อยบาทนะครับ ก็ ก็ซื้อให้พี่เขาด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามาเที่ยวประเทศเขาพี่เขาก็บริการดีนะครับ ตอนแรก มีการเข้าใจกันผิดนะครับ เนื่องจากว่าสื่อสารไทยก็ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลย น้องเขาเอาเสื้อแบบนี้มาให้นะครับ จริงๆผมบอกว่าผมอยากจะได้เสื้อกันฝนนะครับ ได้เสื้อกันฝนผมก็ชี้บอกนะครับ ไปทางโน้นนะเหมือนเอากับคนที่ ใส่เสื้อยืนอยู่ตรงนั้นสีเขียวๆนะครับ ตรงนั้น นะครับ ตอนแรก พี่เขาก็นึกว่าเราจะซื้อเสื้อนะครับ คุณผู้ชมครับ ไปไปมามาเป็นการสื่อสาร กันไม่รู้เรื่องนะครับ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญนะครับ เราพูดภาษาอังกฤษไป แต่ถ้าเขาฟังไม่รู้เรื่องเราบอกว่า raincoat raincoat เขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับพูดไทยเสื้อกันฝนเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับ นี่มาแล้วครับ ทีนี้ผมต้องเอามือชี้ไปบอกนะครับ ว่าเหมือนคนนั้นนะครับ สรุปก็ได้ซื้อเสื้อกันฝนสองตัวนะครับ ให้พี่วินตัวหนึ่งให้ผมตัวหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เมือง Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้เมือง Along Veng จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชานะครับ เดินมาชมตลาดนะครับ มีเจอคนต่างชาติเอาสวัสดีครับ สวัสดี <laughs> ครับครับนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูของนะครับ ในตลาด Along Veng นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ ตลาดก็เป็นเหมือนตลาดสดบ้านเราทั่วๆไปนะครับ ที่ เมือง Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินมาทางนี้นะครับ มาดูของนะครับว่าเขาขายอะไรบ้างครับ ตลาด Along Veng นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ อ่ะแล้วผมก็มาเจอเขาขายขนมนะครับนี่คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าขนมอะไรนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นขนมแปลกๆนะครับ อันนี้คือขนมอะไรผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศนะครับ ตลาด Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับ ก็ทั่วๆไปก็จะมีขายผักนะครับ ขายผักแล้วก็ขายของทั่วๆไปนะครับ อ่ะที่นี่คือตลาด Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับ นี่เขาขายขายกาแฟใช่ไหมเอาเอากาแฟไหมกาแฟไหม มีมีนะครับอ่ะ ครับ อ่า how much for two coffee how much how much
เฟดาโก
ฮะ
เฟดาโก
เออ coffee coffee two two for two for him
បែបនេះយកបែបនេះ
อันนี้อะไรตัวนี้
នេះจะយកបែបព
เอา coffee coffee
នេះ
โอเค โอเค อ่ะสวัสดีครับลุง
ครับผม
โอ้ครับผมพูดไทยได้นะครับนี่
ได้ก็ได้
อ๋อไทยก็ได้
คือบนเผยใจก
อ๋อ
มาแล้วทำหมดแล้ว
อ้าวลุงบอกว่าพูดไทยได้นะครับ ตลาด Along Veng ประเทศกัมพูชาเนาะ
ครับผม
อ่าวันนี้มาเที่ยวกัมพูชา
มาเที่ยว
อ่า
วันนี้มาเที่ยว
โอ้ speak English speak English
วันนี้มาเที่ยวอยู่นี่
โอเค ครับมาเที่ยวมาเที่ยว อ่า อันนี้จ่ายเป็นเงินไทยได้เนาะเอาเงินไทยให้เนาะ โอเค อ่า คุณผู้ชมมาเที่ยว
ผมวันก่อนอยู่เอ่ออยู่ศูนย์
เออ เออ
ศูนย์นั่นศูนย์อะไร
อืม
ศูนย์เขาผู้น้อย
โอ้ ครับครับครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันครับคุณผู้ชม
เดินไป
เอาไหมเอากาแฟไหมคุณลุง กินกาแฟไหม
กาแฟ
เออเอาไหมนี่ เอาไหม โอเค
กินอยู่
<laughs> โอเค โอเค อ่าเอาให้สามแก้วสามแก้ว
กาแฟอะไรกาแฟอะไร
โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกาแฟกินนะครับ กินไม่ได้ใช่ไหมลุง เอาอะไรกินได้อะไรล่ะ
กาแฟข้าวไว้
យកឥឡូវយកកាហ្វេបតកាហ្វេខ្មៅ
โอ้ยยกาแฟ
อ่า นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมมาชิมมาชิมกาแฟกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมคือ เค
อ๋อ เคยไปอยู่ประเทศไทยไหม
เค
อ่า มาดูแม่ค้าทำอะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะลองลองชิมดูนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม อ่า ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าจะลองชิมดูนะครับ อืม อืม มันก็เปรี้ยวๆอร่อยมันก็เหมือนกับ ทางทางบ้านเราทำเหมือนกันนะครับตอนนี้ อ่าอืมก็เอาเลยโอเคครับ ครับไม่เป็นไรครับคุณลุงอ่าชิมดู โอเค ฮะอันแบบนี้เลยบ่ฮะ อันนี้เป็นที่ระลึกก็แล้วกันนะครับทอน
วิพันหนึ่ง
ทอนหนึ่งพันเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหผมจ่ายไปหนึ่งร้อยแต่ว่าทอนมาหนึ่งพันนะครับคุณผู้ชมแหม่
พันหนึ่งกัมพูชา
เยี่ยม อ่าเดี๋ยวเรามาเดินชมตลาด Along Veng นะครับประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชม เมือง Along Veng ก็จะเป็นเหมือนอำเภออำเภอหนึ่งนะครับจังหวัดอุดรมีชัยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ
ว้าว
อืม
บางมอยมวยยังล่างว้าว
อืม มันแก่ไหมนี่ อ่าโอเคเดินชมบรรยากาศนะครับ
ยังมาทอด
วันนี้ฝนตกครับคุณผู้ชม มาที่เมือง Along Veng แต่ว่าฝนตกนะครับวันนี้ อ่ะ นี่ครับลงมาเดินเป็นตลาดขายของนะตุ๊กๆมาแล้วครับตุ๊กๆของประเทศกัมพูชาสวัสดีครับ เป็นยังไงขายดีไหมวันนี้
เออ
<laughs> อืม
อัดได้
โอเค <laughs> โอเคของขายก็
นิดน้อย
คล้ายๆกับประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมของขายที่ตลาด Along Veng นะครับเดี๋ยว อ่าผมจะพาทุกท่านเดินมาชมแล้วก็ลองลองถามราคาเสื้อดูก็แล้วกันนะครับเสื้อ อ่าราคาเสื้อเดี๋ยวถามแบบเสื้อธรรมดาธรรมดานะครับ
ธรรมดาธรรมดา
อ่าลองถามกางเกงดูสิเอากางเกงแบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยแบบนี้
เอาหลายครับ เอาหลายครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
นะนี่
How much
มัก
อืมกี่บาทครับ
เอาเอาไป เอา อะ
เท่าไหร่
หลายเอ่อ สองเอ่ออันนี้
เออ
สามร้อยห้า
โอ้สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อ่าราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมโอเคขอบคุณครับผมตรวจสอบดูว่า
ครับ เอ่อ
ราคาก็คล้ายๆกับประเทศไทยนะราคาเหมือนกัน
ราคา ลดลดติ๊กได้
อ๋อลดได้อีกลดได้อีกอ่าคนบอกว่าลดได้อีกนะครับตลาด
ลด
Along Veng นะครับ
ได้
อ่าเนี่ยพี่คนขายก็ใจดีลดได้อีกเขาบอกนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับคุณผู้ชมอ่าขอบคุณครับพี่
มีมีฉัน
อ่าเดินชมครับเดินชมตลาดก่อนครับโอเคขอบคุณครับ thank you so much alright อ่าแล้วผมก็เดินมา
ใช่ โอเค
ทางด้านนี้กันต่อนะครับคุณผู้ชม ก็สุดตลาดนะครับนี่คือตลาดอ่า Along Veng นะครับของประเทศกัมพูชา บรรยากาศคุณผู้ชมก็จะเห็นนู่นแหละครับคุณผู้ชมครับตลาด นี่ครับโอ้รถเบนซ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมรถตู้เนี่ย รถตู้นี่เป็นเป็นรถเบนซ์เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมที่เขา
ตัวรับ របស់ ពីตลาดเมืองใหม่
ขนของ อืมนี่ตลาดเมืองใหม่นะ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมือง Along Veng ประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ